กราบสวัสดีค่ะพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ปูนาจะพาเพื่อนๆมา โหวตเด้อค่ะพี่น้อง จะมาโหวตมื้อนี้ วันที่6นี่เป็นมื้อสุดท้าย จะมาโหวต ครึ่งเทอมของรัฐบาลเด้อพี่น้อง เดี๋ยวปูนาจะพาเพื่อนๆไปโหวตกันพี่น้อง นี่ค่ะมาเบิ่งสถานที่เด้อพี่น้อง จะมาเลือกตั้งค่ะพี่น้อง เลือกตั้งนะคะ มาดูเลือกตั้งข้างในมันเป็นยังไง นี่สถานที่เลือกตั้งเลยค่ะมาเบิ่งกัน เห็นบ่นี่โหวตโหวตคือเลือกตั้งเลือกตั้งนี่ฮะมาดูกันข้างในนะคะ เนี่ยสามีเข้ามาเนี่ย นี่มาเบิ่งนะพี่น้องสถานที่ เลือกตั้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อในอเมริกาเด้อค่ะฮ่าฮ่า ตอนนี้ มันเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ He's voting, he's voting, he's vote already. พี่นี่ มันเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องนี่พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นะคะ นี่คือสถานที่นะคะ สถานที่เลือกตั้งเด้พี่น้องโอ้ยผู้คนก็มาเลือกตั้งกันเยอะเลยนะ เป็นว่าปูนามาใช้สิทธิ์ใช้ออกสิทธิ์ออกเสียงอะเด้อพี่น้องเห็นบ่เนี่ย voting park, vote park, parking, vote parking เห็นไหมเดี๋ยวจะเดินทางต่อพี่น้อง มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วเดี๋ยวออกเดินทางต่อเดี๋ยวจะไปหาซื้อของซื้อ snack พี่น้อง
It's one of those birds I thought was a snake that day when it swim.
มาเบิ่งนกเด้อพี่น้อง นกอันนี้มันมักลอยไปใต้น้ำแล้วก็หาปลากินแล้วก็ ยกคอยาวๆขึ้นมา เวลาได้ปลาเพิ่นก็สิเอาคอยาวขึ้นมาพี่น้อง What is the name of the bird, Daddy? นั่นเห็นบ่นั่นเพิ่นสิยืดคอออกมา คอยาวยาวเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิลองเปิดประตูเบิ่ง เปิดประตูบ้านออกไป เปิดประตูอันหัวออกไป มันสิบินหนีบ่ นั่นไปละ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  โอ้งามคักพี่น้อง มันนกอีหยังพี่น้อง มันคือนกอะไรอ่ะ แม่ปูน่าจะย่างไปไกลๆเด้อพี่น้อง แม่ปูน่าจะลองย่างไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ไปเลย นกไปแล้วพี่น้องนกไปแล้วนกไปแล้วนกไปแล้ว มาค่ะมาดาค่ะจะพามาดูปลานะคะปลาตัวใหญ่มากปลาตัวใหญ่มากดูเห็นไหมคะ ปลาค่ะอันนี้มันเป็นปลาคาร์ฟนะคะ ไปพี่น้องมันเป็นฤดูปลาคาร์ฟเข้ามาหากินนะพี่น้อง ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห ไปพี่น้อง ตัวใหญ่ค่ะ วันนี้เห็นตัวเดียวปกติมันจะมาเป็นสิบๆเลยวันนี้เห็นตัวเดียว เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ยังไงอยู่ใต้น้ำยังอยู่ยังอยู่ค่ะยังอยู่ ยังอยู่ค่ะยังอยู่งั้นยังอยู่ ไปไหนแล้วกลับมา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  นี่ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มันออกหากินมันจะกินพวกหญ้า มันชอบกินหญ้าแล้วก็กินพวกเศษ ไอ้นั่นนะพี่น้องเศษพวกไอ้ พวกแหนพวกหยังน่ะนะพี่น้อง เห็นไหมนี่ มามากลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่อย่าไปนะกลับมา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  มาแย่ๆมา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  มามา มันตัวใหญ่มากเลยโอ้โหตัวใหญ่จริงๆ นี่นี่นี่ แล้วจะไปไหนแล้วกลับมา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  มันไปแล้วเนาะ ไป พี่น้องอ่อนซ้อนบักกะถินพี่น้องโอ้ยหลายคักหลายแหน่บักกะถิน บักกะถินค่ะบักกะถิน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 ค่ะ กินบ่ทันพี่น้องมันแห้งแล้วเนี่ย เอาไปปอกกินเนาะพี่น้องเนาะไปปอกกินกับอัน ตำบักหุ่งพี่น้อง มันเพิ่นโอ้ย ย่อยเต็มต่างอยู่พี่น้องมาเบิ่งนี่ นี่เบิ่งแน่นี่ มันพอกินแล้วเด้พี่น้องนี่ กินบ่ทันเก็บไปวัดสองรอบล่ะ เอาไปแจกเขาอยู่วัด เข้าหน้าไปวัดจะ มันสิอันเหลือทันบ่พี่น้องนี่มันสิบ่แก่ถิ่มบ่เนี่ย กฐิน มันหวานพี่น้อง หวานจ่อยเลย อุ้ยพี่น้องมึงปลาตัวบักใหญ่หนึ่งพุ่นพุ่นพุ่น เอ๊ะ เบิ่งเด้อสิ ซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อนั่น ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง เห็นบ่ค่ะเห็นบ่นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆเด้อค่ะปลาตัวใหญ่อีหลีเด้นั่น มันเป็นหน้าปลาอัน เห็นบ่พี่น้องนั่นน่ะมันลอยอยู่นั่น มันเป็นหน้าปลาอันปลาคาร์ฟพี่น้อง เห็นบ่ตัวบักใหญ่หนึ่งน่ะเห็นบ่นั่น เดี๋ยวๆๆอยู่ไสละบัดนี้ ไปไสละบัดนี้ มันหมุนน้ำไปแล้วพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาอีก แต่เบิ่งเดี๋ยวมันก็โผล่มาอีก เมื่อวันก่อนปู่นาเห็นมันตัวบักใหญ่ แต่ว่าบ่ได้เอากล้องถ่ายรูปมานำ นั่นเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องน่ะ ดำคือมึมคือมึมอยู่น่ะป่าเด้พี่น้องน่ะ บักกะถินหวานจ่อยๆพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องกระเพื่อบกระเพื่อบอยู่นั่น หัวป่าเด้พี่น้องหัวป่า มึงแน่ผุนป้าดพี่น้องบังบักกะถินก้อย ข่อยอ่อนซ้อนเด้มันดกหลาย ดกคักดกแน่พี่น้อง เฮ้ยกินกะบ่ทัน ผู้บ่มีกินกะโอ้ยอยาก ผู้มีกินกะ เอาถิ่มเอาทุ่มพี่น้องกินบ่ทัน เนี่ยทั้งหน่วยอ่อนทั้งหน่วยแก่พี่น้อง สิเอาแบบใดทั้งหน่วยอ่อนทั้งหน่วยแก่